ออกมายอมรับนะคะว่าตัวเองเนี่ยป่วยมีอาการแพนิคต้องพึ่งยามาประมาณ สอง ปีค่ะ ด้านนักร้องนักแสดงอย่างพี่โอ๊ต ปราโมทย์นะคะ บอกว่าเป็นคนที่กลัวที่แคบ มีแอบร้องไห้กับตัวเองบ่อย ที่ทำงานหนักจนลืมดูแลตัวเอง ภาระรับผิดชอบเยอะ แพลนปีหน้าเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะมีการจัดทริปเที่ยวกับเพื่อนๆนะคะ เป็นการเยียวยาใจ เป็นการพักผ่อนนั่นเอง นอกจากนั้นนะคะ ส่วนเรื่อง UrboyTJ ค่ะ เจ้าตัวก็บอกว่าก็ให้พลังบวกกับ ทีเจ นะคะ เชิญมาขึ้นคอนเสิร์ต ให้กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ตนเองอยู่ข้างๆ คอยเป็นที่พึ่งทางใจ บอกด้วยว่าอีกฝ่ายเนี่ยเตรียมกลับมาทำงานเพลงแล้วนะคะ ส่วนอาการต่างๆ
พอพอติดนะครับ
ต้องให้เจ้าตัวหรือว่าคุณหมอเป็นคนที่อัปเดตดีกว่า
หายมาก็มีอาการนิดหน่อยแค่
ก็รับนอยด้วย เพราะมีอาการลองโควิดทำให้เสียงแหบกระทบต่อการรับงานค่ะ
มีเสียงแหบลงไปนิดหน่อยแล้วก็พวกโน้ตตัวยาวๆที่เราร้องได้อะมันจะสั้นลง เหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแต่ยังก็ยังประคองในการร้องได้แต่ว่ามันส่งผลนิดนึงก็อาจจะต้องรออีกสักเดือนนึงเดี๋ยวคงจะกลับมาเหมือนเดิมต้องทานยาตลอดทานยาพวกขับเสมหะ ทานยาที่มันทำให้แบบเราสามารถหายใจหายคอได้ยาแก้แพ้อะไรให้มันจมูกมันโล่งเพราะว่า คือด้วยด้วยสเกลคอนเสิร์ตพอมันใหญ่พื้นที่มันใหญ่มันก็จะมีทั้งฝุ่นทั้ง smoke ทั้งควันทั้ง ทั้งอาการโควิดที่เราเพิ่งหายด้วยพอศิลปินน่ะได้ขึ้นไปยืนบนคอนเสิร์ตแล้วได้ยินเสียงกรี๊ดได้ยินเสียงตบมือได้ยินเสียงเรียกชื่อเราอ่ะมันจะทำให้เราถูกต้องฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่อยากให้ทีเจมาหนึ่งอยากให้ทีเจกลับมาโชว์กลับมาทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุขแล้วก็อยากให้มาเห็นด้วยว่ามีคนรักเขา ขนาดไหนแล้วพอขึ้นมามันก็เป็นแบบนั้นจริงทุกคนตบมือแล้วก็ กรี๊ดเรียกตลอดซึ่งแบบเราก็แบบเนี่ยพอพอกลับไปน้องจะได้รู้สึกดีขึ้นว่ายังมีคนรักน้องอยู่อีกเยอะนะทีเจก็ดีขึ้นตลอดแล้วก็ก็มีคุยกันนัดกันว่าเดี๋ยวจะไปกินข้าวที่บ้านเรื่องเรื่องของโรคภัยแบบเนี้ยเราไม่มีทางรู้ mental เขาข้างในว่ามันดีขึ้นหรือยังหรือถูกรักษาหรือยังฉะนั้นเนี่ยผมว่าจะดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นน่ะต้องให้คุณหมอเป็นคนตอบหรือให้ตัวเขาเป็นคนตอบเองจะดีกว่าแต่ว่าเราเองหน้าที่ของเราคืออยู่ข้างๆ ให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามเป็นเป็นที่พึ่งทางใจหรือว่าเป็นที่พิงหัวใจให้เขาก็น่าจะโอเคแล้วพอมันทำมากๆอ่ะ เราก็รู้สึกว่าเราไม่รู้ทำเพื่อใคร มันก็เลย lost บ้างแต่ว่าโอเคมันเรามีหน้าที่ภาระที่เราต้องทำเพื่อคนอื่นตลอดก็พยายาม manage ความรู้สึกตัวเอง ตลอดโอ้บอยอะบอยบอยบอยแต่ว่าช่วงหลังก็ดีขึ้นครับหลับสนิทครับเวลาหลับไม่ต้องห่วงหลับเป็นตายเลยเพราะมันเหนื่อยมากมันเหนื่อยมากมันเหนื่อยมากโอ้โหที่หมอนคือไปเลยไปเลยแต่พอตื่นมาปุ๊บก็รันทำงานทันทีนี่ผมมีนัด เที่ยวกับเพื่อนๆแล้วเนี่ยแก๊งสี่แยกโอ๊ตออฟป๊อปว่าน มกราจะไปเที่ยวกัน สิบประมาณสิบเอ็ดวันสิบสองวันก็เนี่ยอันเนี้ยต้องล็อกข้ามปีแล้วเพราะว่าปีนี้ไม่มี ไม่มีคิวแล้ว
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่นๆอีกมากมายค่ะ และถ้าคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ